ผมก็ชื่อนายบัณฑูร บุญนรากร ตำแหน่งปัจจุบันคือปฏิรูปที่ดินจังหวัดชุมพรนะครับ ก็จบวิทยาศาสตร์การแพทย์ที่มหาลัยมหิดลที่ศรีราช ก็มาทำงานที่อยู่ที่โรงพยาบาลชุมพรสัก 12-13 ปี แล้วก็โอนครั้งแรกมาอยู่ที่สปก.ก็ เป็นนิติกรที่สปก.กระบี่ นะครับ ไปอยู่กระบี่ได้ปีนึงก็มาสุราษฎร์ พอมาอยู่สุราษฎร์สัก 4 ปี ย้ายมาชุมพรนะครับพอดีแม่โดนรถชนเป็นอัมพาต ทีนี้ผมก็ไม่อยากไปไหนละอยู่ที่ชุมพรเนี่ย ช่วงที่รับราชการก็เรามีภาระดูแลแม่ 16 ปีก็ น่าจะวนอยู่แต่นี้แหละความประทับใจที่มาทำงานที่สปก.ครั้งแรกเลยนะ มาอยู่ที่สุราษฎร์คนดีทั้งหมด ผมก็เลยว่าผมดวงดีนะมาอยู่ในที่ที่ว่า ไม่ได้เจอคนเลวเลยพอย้ายมาชุมพรนี่ ก็ไม่มีใครที่จะทุจริตที่จะโกงกิน ผมได้เข็มเชิดชูเกียรติ เข็มอะไรนะที่ระลึกวชิรานุสรณ์ ของกองทัพภาคสี่ก็เนี่ย ผมทำทุกจังหวัด ผมมีความประทับใจทุกจังหวัดอยู่กระบี่ก็โอเค ก็วันที่30 กันยายนนี้จะเกษียณ ก็มีอย่างเดียว อนาคตเกษียณ จะไปเยี่ยมลูกลูกทำบ้านแล้วที่สัตหีบ ลูกผมตอนนี้นาวาตรี เขาก็ความภูมิใจของผมคือลูกผมเรียนเก่ง ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง4 ปีซ้อน ลูกคนที่เป็นอัยการก็สร้างบ้านที่นี่แล้ว คนที่เป็นอัยการนี่ไม่ได้ห่วงคนโตนะคนเล็กอายุ32นี่ ก็ยังเป็นห่วงเขาอยู่ก็ต้องดูแลเขาอยู่ หลังเกษียณแล้วก็น่าจะไป สัตหีบบ้างชุมพรบ้างแค่นี้แหละ ก็เรื่องท่องเที่ยวก็ไม่ได้คิดเพราะเรา มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเนี่ยครับถ้าจะฝากให้น้องๆสปก.ที่ ยังอยู่กันในสปก.นะครับ เรื่องแรกงานเราต้องแม่นแม่นในระเบียบข้อกฎหมายก่อน คุณต้องศึกษากฎหมายของคุณให้ดีก่อน ข้อที่2ความซื่อสัตย์สุจริต คุณอย่าเอาคำว่าซื่อสัตย์สุจริตไปบังหน้า และคุณไปทำเรื่องทุจริต ที่ผมฝากเลย3นะครับ กับลูกน้องอ่ะคุณต้องมีใจเป็นธรรมให้คุณให้โทษลูกน้องนั้นต้องมีใจเป็นธรรมเอาแค่นี้แหละผมถือว่าสปก.ไปได้ละผมก็จะเกษียณแล้ว30 กันยายนผมก็ไปแล้ว ที่เหลือก็น้องๆอ่ะต้องทำความดีต้องดำรงความดีในสปก.แล้วก็ทำตัวให้มันอยู่กับร่องกับรอยนะ ก็ฝากแค่นี้ฝาก3เรื่องพอละ ไปแล้ว โอเค bye bye แล้วราชการ <laughs>